ช่วง Daily Expert กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ยังอยู่กันในช่วง Daily Expert นะคะ เป็นเรื่องราวที่ทั้งคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็วัยรุ่นเองค่ะ ก็ควรจะต้องมาฟังคำแนะนำดีๆจากอาจารย์คมสันนะคะ ช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดถึงเรื่องราวของคำนี้เราได้ยินกันบ่อยมากในช่วงหลังๆมาก็คือคำว่า mindset mindset ของแต่ละคนนะคะ มันก็ส่งผลกับการดำเนินชีวิต ส่งผลถึงสภาพจิตใจของตัวเราเองด้วย และแน่นอนถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่มี mindset ที่ไม่ดีค่ะมันน่าจะส่งผลกับตัวลูกด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมครับ
อืม
ก็คิดว่าเอ่อเข้าใจมาเรื่องของ mindset ก่อนนะครับว่า mindset อาจจะเป็นเรื่องของเอ่อชุดความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มักจะเป็นในลักษณะใดลักษณะหนึ่งอยู่บ่อยๆอย่างนั้นนะครับ
ค่ะ อือหือ ค่ะ อือหือ
ก็ถ้าเกิดว่าคุณพ่อมักจะมีความคิดในคุณคุณพ่อหรือคุณแม่มีความคิดในเชิงลบกับลูกอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็คิดว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่สะสมมายาวนานอย่างเงี้ยนะครับหรืออาจจะเป็นความขัดแย้งที่มันเกิดขึ้นมานานๆแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็คิดว่าตรงส่วนนี้ก็มักจะก่อให้เกิดปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์กันระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกอยู่นะครับเพราะงั้นการที่ปรับเรื่องของมุมมองของคุณพ่อคุณแม่กับตัวลูกอย่างเงี้ยนะครับไปในทางที่ตรงขึ้นแล้วก็เข้าใจถึงที่มาที่ไปที่เราอาจจะมักจะมีมุมมองทางลบกับเขาบ่อยๆหรือ
อืม ค่ะ อือหือ ค่ะ
ปัญหาของลูกอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เกิดมุมมองทางลบขึ้นตรงนี้เอ่อน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจมากขึ้นว่าเอ๊ะมันเกิดปัญหาอะไรขึ้นในช่วงความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็
อืม ค่ะ อือหือ
แก้ไขกันไปทำความเข้าใจกันใหม่อันนี้ก็น่าจะช่วยให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับลูกก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ค่ะก็คือปรับมุมมองนะคะให้สามารถเข้าใจกันและกันได้มากขึ้นนะคะแน่นอนค่ะคุณพ่อคุณแม่หรือว่าในสถาบันครอบครัวเราก็มันก็เริ่มต้นมาจากพื้นฐานความรักละค่ะแต่ว่าแน่นอนแต่ละคนก็อาจจะมีมุมมองที่แตกต่างกันแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรักแล้วก็ความเข้าใจกันก็จะทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นได้ใช่ไหมคะอาจารย์
อืมใช่ครับ
ค่ะแต่ในปัจจุบันนี้ค่ะในโลกโซเชียลเนี่ยในเพจต่างๆเราจะมีเห็นว่าจะมีไลฟ์โค้ชค่ะอาจารย์ซึ่งเอ่อบางคนก็ถือว่าอ่ะสามารถที่จะช่วยเหลือคนอื่นได้จริงๆเป็นไลฟ์โค้ชจริงๆแต่ว่าก็มีอีกหลายๆคนด้วยความที่โซเชียลมันย่อโลกนะแล้วก็มันสามารถที่จะพูดคุยหรือว่าเอ่อเรียกว่าแสดงความคิดเห็นได้ง่ายขึ้นบางทีไลฟ์โค้ชที่ว่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่ไลฟ์โค้ชจริงๆแล้วทำให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้รับความเชื่อผิดๆมาแล้วก็ส่งต่อกับลูกค่ะอาจารย์ทีนี้ผลเสียมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงบ้างและแน่นอนลูกถ้าเกิดเห็นว่าคุณพ่อแม่มีความเชื่อแบบนี้ค่ะเราจะสามารถปรับเปลี่ยนหรือว่าแก้ไข ให้กับคุณพ่อคุณแม่ได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อครับก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่อาจจะได้รับความรู้มาหรืออาจจะมีมุมมองความเชื่ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าเป็นบางครั้งมันก็อาจจะตรงกับลูกเราบ้างหรือไม่ตรงกับลูกเราบ้างเพราะเป็นเพราะธรรมดาว่าหลายชีวิตมันก็มีหลายครอบครัวแล้วก็หลายการเติบโตมาอย่างเงี้ยนะครับบางทีสิ่งที่เราได้รับหรือความเชื่อตรงนั้นมันก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงบ้างเพราะฉะนั้นการที่เข้าใจให้ตรงกับบริบทของครอบครัวของเรามากขึ้นเข้าใจในตัวของลูกของเรามากขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ก็น่าจะช่วยให้คุณพ่อคุณแม่สามารถดูแลลูกได้ตรงแล้วก็ดีมากขึ้นกว่าอย่างนั้นนะครับ
อืมนะคะอ่ะ ซึ่งมาตรงกับคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านค่ะเพราะว่ามีคำถามว่าอยากทราบว่าบางบ้านที่ไปดูไลฟ์โค้ชว่าการที่ให้ลูกทำอย่างนั้นอย่างนี้มันคือวิธีที่ถูกและพ่อแม่ก็นำมาใช้กับที่บ้านอาจารย์มีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างทั้งทั้งที่บางทีเนี่ย เรื่องราวหรือวิธีการเหล่านี้มันอาจจะไม่ได้ใช้แล้วเห็นผลดีกับทุกๆคนค่ะอาจารย์
อ๋อใช่ครับ
อืม
อ๋อเป็นธรรมดาเพราะว่าหลายครอบครัวก็เติบโตมาแตกต่างกันอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บางครอบครัวก็อาจจะมีปัญหาที่จำเพาะเจาะจงอย่างเงี้ยนะครับบางครั้งคำแนะนำหรือบางเรื่องที่ให้คำปรึกษาก็อาจจะตรงกับเราบ้างหรือไม่ตรงกับเราหรือตรงกับลูกของเราบ้างไม่ตรงบ้างอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ
งั้นการที่ทำความเข้าใจแต่ละครอบครัวให้ตรงกันมากขึ้นแล้วก็ลองนำสิ่งที่ได้รับคำแนะนำมาปรับให้เหมาะสมกับครอบครัวอะไรเงี้ยอันน่าจะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ถูกต้องมากกว่านะครับ
อืม อืมค่ะ อืมเพราะแต่ละคนก็มีพื้นฐานไม่เหมือนกันจริงๆแล้ววิธีการเลี้ยงลูกเขาบอกว่ามันไม่มีตำราหรือว่ามีกฎตายตัวใช่ไหมคะอาจารย์ก็ต้องปรับหรือว่ายืดหยุ่น ตามแต่แต่ละบ้านแต่ละธรรมชาติของลูกเราด้วยนะคะอย่าไปยึดอะไรที่มันแบบอย่าตึงเกินไปหรือว่าอย่าหย่อนเกินไปทางสายกลางน่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด
ใช่ครับ ทางที่ดีที่สุดครับ
ค่ะ คำถามต่อมาค่ะบอกว่ามีลูกตั้งแต่อายุยังน้อยค่ะทำให้พอลูกมาขอคำปรึกษาอะไรไม่มีความเชื่อมั่นที่จะให้คำปรึกษากับลูกเพราะว่าด้วยความที่ตัวเองก็ไม่มีประสบการณ์ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองแนะนำไปเนี่ยเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วหรือเปล่าค่ะอาจารย์อยากจะขอคำแนะนำตรงนี้ด้วยค่ะ
ดีแล้ว อืมครับแต่จริงๆก็คิดว่าส่วนหนึ่งที่คุณแม่เองก็อยากจะแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเขาอะไรเงี้ยอาอันนี้ก็เป็นความตั้งใจที่ดีแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ อืม
ก็คิดว่าลองอาจจะลองแนะนำไปตามความเข้าใจของคุณแม่ดูแล้วก็ถ้าสิ่งนั้นมันส่งผลดีหรือผลเสียอย่างไรก็ลองพูดคุยกับเขาดูอีกทีหนึ่งว่าเออคำแนะนำมันได้หรือไม่ได้ผลอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับหรือลูกเขาถูกใจหรือไม่ถูกใจอย่างไรหรือเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็ค่อยๆปรับช่วยเหลือกันต่อไปอย่างเงี้ยก็ก็น่าจะเป็นความตั้งใจที่ดีนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเราไม่แน่ใจในคำแนะนำจริงๆแล้วก็กลัวว่ามันจะก่อให้เกิดผลเสียอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ อือฮึ นะคะ อือฮึ
ก็ลองปรึกษากับผู้อื่นหรือผู้เชี่ยวชาญดูอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยได้นะครับ
ค่ะ นะคะอ่ามาที่ปรึกษาเรื่องการเรียนกันบ้างค่ะอันนี้คุณแม่บอกว่าอยากให้ลูกเรียนสายสามัญมากกว่าสายอาชีพนะคะแต่ว่าลูกก็คงอยากที่จะเบนไปที่ทางสายอาชีพคุณแม่ก็พยายามเอาสิ่งของมาแบบมาล่อแล้ว อยากให้ลูกทำอย่างที่ตัวเองต้องการค่ะอาจารย์ อาจารย์ว่าวิธีการเหล่านี้ค่ะทำยังไงดีบ้างคะควรจะต้องอาจทำตามอย่างที่คุณแม่คุณแม่ก็อยากได้
อืม
คือบางทีคุณแม่ก็อาจจะเห็นแล้วว่าอนาคตน่าจะเป็นสิ่งที่ดีกว่าสำหรับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ดีกว่า อะไรอย่างงี้นะครับ ครับ ก็จริง ๆ ก็คุณแม่ก็คงปรารถนาดีนะครับ แล้วก็
อืมค่ะ
อาจจะอยากให้เขาได้รับสิ่งที่ดีที่สุด อย่างงั้นนะครับเนี่ยก็น่าจะเป็นการลองไปพูดคุยกับลูกดูก่อน
ค่ะ
อย่างงั้นนะครับว่า เอ๊ะ
อืม
ตัวเลือกของลูกที่เขาตัดสินใจนี่มันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรบ้างอะไรทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้น
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อือหือ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรื่องที่เขาจะตัดสินใจมันก็ไม่ได้เลวร้ายหรือร้ายแรง แล้วก็ดูอาจจะพอเป็นไปได้นะครับ ก็อาจจะลองให้เขาได้ลองดู
อืม อือหือ
นะครับ แล้วเขาก็อาจจะได้เรียนรู้กับสิ่งที่เขาเลือกไป แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะเป็นส่วนที่ให้โอกาสถ้าว่าเขาอาจจะเลือกไปแล้วมันไม่ถูกใจอย่างนั้นนะครับ
อืม อือหือ
หรืออาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคาดหวังไว้ตั้งแต่แรก ก็
ค่ะ
อ่า ลองมาตัดสินใจกันใหม่ไหมลูก แล้วก็
อื
เอ่อ
ม
คุณพ่อคุณแม่มีคำแนะนำอะไร เมื่อถึงเวลานั้นลูกเขาก็คงน่าจะรับ รับฟังมากขึ้น แล้วก็
อืม
อาจจะอยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกันขึ้นอะนะครับ
ค่ะแต่คุณแม่ก็ต้องเปิดใจด้วยว่าจริงๆแล้วสายอาชีพก็ไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะคะ
อาครับ
บางทีก็อาจจะต้องพูดคุยกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าพูดกับลูกให้เห็นว่าอ่ะถ้าเกิดลูกเลือกทางนี้สายสามัญอนาคตมีอะไรให้ลูกที่จะแบบเป็นทางเลือกทิศทางการทำอาชีพต่างๆลูกจะได้มองเห็นได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยแต่สุดท้ายแล้วทางเลือกก็คือตัวลูกเองเพราะว่าชีวิตก็คือเป็นของเขาอะนะคะคุณพ่อคุณแม่ก็เป็นผู้แนะแนวทางได้เท่านั้นนะคะ
น่าจะเป็นตัวลูกอะนะครับ นะครับ
อ่ะอันนี้คำถามต่อมาอันนี้น่าจะแบบ ต่อมาเลยเพราะว่า ทำตามแบบที่คุณแม่คุณพ่อต้องการก็คือไปเรียนในสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ชอบแต่อันนี้เป็นเป็นคำถามจากเพื่อนนะคะว่าเห็นเพื่อนเนี่ยไม่มีความสุขในการเรียนเลยเพราะว่ามาเรียนเพราะที่บ้านขอค่ะทีนี้ในฐานะการเป็นเพื่อนเราจะสามารถช่วยเหลือได้ยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ก็ดีที่เขาดูสงสาร แล้วก็เห็นใจ เข้าใจเพื่อน อย่างเงี้ยนะครับ ก็เข้าไปลองพูดคุยดูนะครับกับ
ค่ะ อืม
เพื่อนดู เอ๊ะ เหมือนช่วงนี้ดูเขาไม่ค่อยมีความสุขกับการเรียนหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้น เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แล้วเขามีอะไรที่ชอบไหม สนใจไหม อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
อ๋อ อะไรทำให้เขาไม่ได้ไปเรียนตั้งแต่ตอนแรก หรือเขาเพิ่งค้นพบอะไรบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ก็ลองชวนให้เขาได้ อาจจะลองพูดคุยกับครอบครัวของเขาดูนะครับแนะนำดู
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาสามารถไปคุยได้ก็น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับ
นะคะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่สามารถไปคุยได้ หรือกลัวว่าจะเกิดความขัดแย้งขึ้น การมีผู้เชี่ยวชาญให้คำปรึกษาทางครอบครัวด้วยก็อาจจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ
ค่ะสุดท้ายค่ะให้อาจารย์ฝากถึงความสำคัญในหัวข้อที่เราพูดคุยกันในวันนี้นะคะถึงทั้งคุณพ่อคุณแม่เองแล้วก็ตัววัยรุ่นเองด้วยค่ะ
ครับ ก็สำหรับตัวคุณพ่อคุณแม่เองนะครับ ก็น่าจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือวัยรุ่นแล้วก็เด็กๆนะครับ ในการที่จะให้เขา ค่อยๆเห็นอนาคตของเขาสนับสนุนให้เขาได้ทดลองได้ทำอะไรหลายๆอย่างอย่างนั้นนะครับแล้วเขาก็น่าจะค่อยๆเห็นเองว่าเอ๊ะสิ่งที่เขาชอบหรืออยากจะทำหรืออยากจะเป็นในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับแม้สิ่งที่เขาเลือกในตอนแรกอาจจะถูกต้องบ้างไม่ถูกต้องบ้างถ้าคุณพ่อคุณแม่ก็ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ช่วยกันประคับประคองเขาไปอย่างเงี้ยนะครับเขาก็น่าจะค่อยๆมีความสุขมากขึ้นในอนาคตต่อไปได้นะครับ
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์คมสันเกียรติรุ่งฤทธิ์ค่ะ จากภาควิชาจิตเวชศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตาม Rama Square ได้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา สิบเอ็ดโมงถึงเที่ยง ทาง True Vision ช่อง สี่สิบสอง เอ็ม บี ที ภาคกลางช่อง สิบเอ็ด และ ดรทีวีดาวเทียม พี เอส ไอ ช่อง สองร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ วันนี้บีมและอาจารย์คมสันขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ